Okay, are you ready? While I'm in there, what we tell them on the chart, locking it just like that.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
<coughs> ก็ก็ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผมเจ ซี่สล็อตนะเออใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด แชร์กด subscribe ผมด้วยนะเพื่อนๆเออแล้วก็วันนี้ก็มีอยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์นะโบนัสไทม์คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมนะเออแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆคอยส่งเกมแตกกันเข้ามากันหลากหลายเกมเลยเออวันนี้ ใครที่เข้าสนใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะเออ วันนี้ผมก็ มาจัดทุนหนักให้นะผู้ติดตามถึงสองร้อยนะเพื่อนๆผมสัญญากับคนดูไว้ว่าถ้าผู้ติดตามถึงสองร้อยผมจะใส่ทุนหนักให้ดู เออแต่วันนี้ผมจะมาเล่นเกมอันนี้ตลาดน้ำอ่ะทุกคนเออ น่าใช่หน่อยมั้ง ตลาดน้ำเนี่ยเออ ก็เดี๋ยววันนี้ผมพกทุนมาเก้าเก้าเก้านะ เป็นเลขสิริมงคลนะเพื่อนๆเออย้ำว่าเป็นเลขสิริมงคลของผมนะเดี๋ยวผมจะขอ อะไรดีเอ่ย เริ่มไล่เบ็ดนะวันนี้จะไล่เบ็ดเท่าไหร่ดีเอ่ยเบ็ดเก้าไว้ก่อนนะเพื่อนๆเออ มา จะแตกหรือเปล่าไม่เคยเล่นด้วยตลาดน้ำเนี่ยไม่เคยเล่นด้วยนะเพื่อนๆเออ มาหรือเปล่าโอ้ยอะไรครับเนี่ยตัวอะไรครับโอ้โหย อืม เทคนิคดีๆก็ เอาไปใช้กันได้นะเพื่อนๆ ของดีบอกต่อเลยไม่แมวโอ้โหย อะไรกันครับเนี่ยโอ้เชี่ยอะไรเนี่ย เงียบจังนะ เงียบจังนะฮัลโหล ฮัลโหลเงียบจังนะ วันนี้ผมเสียผมก็ไม่เสียดายนะเพื่อนๆเออก็เหมือนแบบว่าเหมือนฉลองไปอ่ะเหมือนฉลองกันไปแบบว่าผู้ติดตามถึงสองร้อยอ่ะโอ้ย โชคดีมาต่อหรือเปล่าโอ้โห วายสองตัวใช้ไม่ได้ว่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทโอ้ ก็ได้อยู่นะเพื่อนๆก็ได้อยู่ก็ได้อยู่นะเออ ซื้อเลยไหมทุกคน โอ้ยยังนะยังไม่เสี่ยงนะขอไม่เสี่ยงนะทุกคนขออีกสักพักนึงอ่ะขอทำใจก่อนนะเออมา กดเทอร์โบด้วยบึ๊บฮึบมา มาต่อหรือเปล่ามาต่อหรือเออหนึ่ง โหเงียบว่ะเงียบว่ะ สวย วายต่อโอ้ยโอ้โหทั้ง เฮ้อ อะไรครับเนี่ยโอ้โห ไอตัวนี้มันน่าจะเป็นฟรีสปินนะเพื่อน อะไรอะโอ้สี่ตัว โอเคได้ ได้เลย จะจะจะลงหรือเปล่าจะลงหรือเปล่าจะลงหรือเปล่าเท่านั้นแหละจะลงหรือเปล่าเออเจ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 สวย อะไรต่อเคสวย เคด้วยแล้วคุยได้อ่ะเออเธอ จะพูดนะบื้อนะหยิดเมมนี่ แปดสิบสามบาทเลยเพื่อนโอ้ยคิวมา เจต่อ ปลาหมึกย่าง โอ้โหวายต่อเจ วายสองตัวเออสวยงาม อะไรมาต่อโอ้โหเคดอกนี้สามสิบหกบาทมาต่อหรือเปล่าปลาหมึกช่องแรกมาหรือเปล่าปลาหมึกช่องแรกโอ้โห ไหลดีจังเลยไหลดีจังเลยเพื่อนๆ ไอ้เหี้ยไหลดีจังวะ โอ้ไหลดีนะสองร้อยแปดสิบสามบาทนะเพื่อนๆโอ้ไหลดีอยู่ ไหลดีเลย อืม โอ้โห เพิ่มเพิ่ม bet ดีไหมเพื่อนๆเพิ่ม bet ดีไหมอ่ะ เพิ่ม bet ดีไหมเพิ่มอุ้ยมา ไหลยาวๆไหลยาวๆมา ไหลยาวๆมาวายต่อเคด้วยเออสวยสี่สิบบาท อะไรต่ออือ มาสิบเก้าบาท ยังไงโอ้โห ไอ้นี่ไม่มานะเพื่อนๆ ปลาหมึกเนี่ยน่าจะเป็นตัวแพงแหละเออ เขาเล่นตัวอยู่นะเพื่อนๆเขายังไม่ออกโรงนะ เล่นตัวจริง สวยโอ้โหโอ้โหดอกนี้เป็นสี่บาท ไม่มีตัวไม่มีตัวคูณเหรอวะเกมเนี้ยเพื่อนๆ มันไม่ได้เหมือนมาจองนะเออ ครับอุ้ยโอ้เจ็ดร้อย โอ้ไหลดีเกินเพื่อนๆไหลดีเกินไป ไหลดีเกินดอกนี้เฮีย โอ้โหเพิ่งเคยได้เนี่ย เพิ่งเคยเล่นด้วยเพื่อนๆเออก็เกมใหม่ก็ขอลองหน่อยแล้วกันไม่ได้เกมใหม่หรอกก็เปลี่ยนแนวไปบ้างนะเพื่อนๆ ก็ทุนหนักอยู่วันเนี้ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทโอ้ยเริ่มที่เบ็ดเก้านะ ดอกนี้ได้มาเก้าร้อยสามสิบสองบาทแปดสิบห้าสตางค์นะเออ หัวดีปะล่ะทุกคนเบ็ดสิบดีไหม เจ็ดร้อยห้าสิบเองมา เอาหน่อยปะ ไม่ไหวนะ ขอเบ็ดสิบแล้วกันทุกคนไป มาหน่อยดีวะมา เขายากมากกูก็ซื้อเองแม่งเลยนะเพื่อนๆเออ ก็ถ้าผมบูทคำหยาบเยอะไปก็ขอข้าประทานโทษด้วยนะโอ้ ก็ใครที่อยากให้เล่นให้ผมเล่นเกมอะไรอีกก็ขอเข้ามาได้นะเพื่อนๆเออผมก็จะทำตามให้นะเออ อุ้ยดอกนี้โอ้ยหนึ่งพันเก้าโอ้ ไอ้เหี้ยคุ้มคุ้มคุ้มเพื่อนๆคุ้มคุ้มเลยคุ้มเลยคุ้มจริงดอกนี้ได้มาสอง สองพันเนอะเพื่อนๆ โอ้โหคุ้มว่ะ คูณห้าเข้าไปอีกคูณห้าเข้าไปอีกเออสวย อะไรอีกเออมาต่อ สุดยอดไปเลยลูกพี่ เออมาต่อมาต่ออือหือ ไอ้เหี้ยแม่งมาแล้วว่ะ กำไรมาสามพันแล้วอะกำไรมาสามพันแล้วอะเออยังไงต่อเออ มาหรือเปล่ามาหรือเปล่า โอ้ยยังไงเนี่ยยังไงครับเนี่ยยังไงครับเนี่ยโอ้ยเอาเงียบดิอย่าอย่างเงียบดิ อย่างเงียบดิฮัลโหล เฮ้ย โอ้โห จบแล้ว สองพันสองร้อยว่ะ เฮียซื้อไปเท่าไหร่เมื่อกี้เจ็ดเจ็ดร้อยห้าสิบนะข้อคุ้มอยู่นะเออ อือหือ อย่างเงี้ยสิเพื่อนๆ ขอสามสิบหมุนไป สามสิบหมุนไป มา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 หรือเปล่ามาหรือเปล่ายังไงอ่ะฮึฮึโอ้โห ว้าวบ่อยเนี่ยเราอะว้าวบ่อยนะ ว้าวจนเคยตัวเลยเปล่า โอ้ยโอ้ยอีเหี้ย เก้าบาทว่ะก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ตอนนี้อือหือมาต่อหรือเปล่ามาต่อหรือเปล่าชมพูไอ้ชมพูไอ้ดอกชมพูอะคืออะไรอะ ไอ้ดอกชมพูคืออะไรวะเพื่อนๆ เออ เนี่ยดอกเนี้ยดอกชมพูคืออะไรเพื่อนๆงงอ่ะ ไม่เคยรู้จักอะ อะไร เออเออ ก็มา มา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 โอ้โห นิ่งเกิน เบ็ดเท่าไหร่วะทุกคน แบบว่าเบ็ดเบ็ดเยอะที่สุดอะ สี่ร้อยเอง โอ้ไม่ให้ซื้อเบ็ดร้อยว่ะ เบ็ดร้อยเท่าไหร่วะเพื่อนๆ เจ็ดพันห้านะไม่ไหวนะไม่ไหวนะ เออโอ้โหนี่ก็สองพันห้า ไม่กล้าวัดว่ะทุกคนไม่เอา มาดิมา สวย อะไรจะมาต่อหรือเปล่าอือหือ เจสซี่สล็อตนะเออ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะเพื่อนๆผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะโอ้ ก็วันนี้แหละผู้ติดตามอุ้ยอ้าว อ้าวทุกคน ลนเลยทีนี้ลนเลยดีเลยโอ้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  โอ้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 เออเออ เออเพื่อนๆวันนี้ผู้ติดตามก็ถึงสองร้อยคนนะ ถึงสองร้อยคนเลย สองร้อย สองร้อยกว่าคนนี่แหละทุกคนเออผมก็ทำตามทำตามคำ คำรับคำท้าผมนะเออผมก็บอกว่าถ้าใครถ้าผู้ติดตามถึงสองร้อยเมื่อไหร่ผมก็จะใส่ทุนหนักให้นะ แต่เกมอะไรก็ผมก็แล้วแต่ผมนะแต่ว่ามันไม่มีใครขอเข้ามานะถ้าเกิดมีคนขอมาผมก็จะเล่นให้นะเออ แต่ก่อนที่ผมจะเข้ามาเล่นเกมเนี่ยผมก็กดกดไปดูกลุ่มโบนัสไทม์ก่อนว่าเกมอะไรแตกกันบ้างนะวันนี้ก็มีตลาดน้ำนะเออกับเกมวัว เดี๋ยวน่าจะไปเล่นเกมวัวเนี่ยต่อไปอะไม่แน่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 นะเพื่อนๆเออ ผักกูดหรือเปล่าเนี่ยผักเกลือหรือเปล่าผักเกลือหรือเปล่า ตลาดผักเกลือหรือเปล่าเกลือหรือเปล่านี่คูณเก้าเข้าไปแล้วโอ้โห เบ็ดสิบแจกกูมาแค่ไม่ถึงสี่ร้อยเลยเพื่อนดูดิ สามร้อยแปดสิบบาทโอ้โห เบ็ดสิบนะเว้ยเกรงใจกันหน่อยอโหล มาต่อมาต่อหรือเปล่า โอ้ย ผมอยากรู้นะว่าตัวไหนแพงบ้างอ่ะ ตัวนี้จิ๊บจิ๊บเลยจิ๊บจิ๊บเลยอุ้ย ก็ได้อยู่ตัวเนี้ย ผักโอ้โห โอ้อุ้ยตัวนี้แพงนะเพื่อนๆเออ โอ้ตัวนี้ก็แพงได้อยู่อ่ะได้อยู่อ่ะเออ ตัวไหนวะ ไม่มีแล้วมั้ง ไอ้นี่ดิตัวนี้ดิอุ้ยอันนี้ก็แพงทุกคน สามตัวยี่สิบบาทไอ้ตัวเนี้ย สามตัวยี่อุ้ยนี่ก็เท่าไหร่โอ้สามตัวสามสิบ ได้อยู่ได้อุ้ยแปดสิบบาทเหรอเพื่อนยังไงยังไงโอ้โห มาผมขอสักสามสิบหมุนไป เพื่อนสามสิบหมุนไป มาต่อหรือเปล่ามาต่อหรือเปล่ายังไง โอ้ยเอ๊ะเงียบจังเลยอ่ะอืมโอ้ยมาดิโอ้โหยี่สิบสี่บาทก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ดอกนี้ได้เท่าไหร่ยังไงยังไงโอ้ยมาดิ สวย โอ้ย โหทุกคนไอ้เหี้ยไม่ไม่มีถ้าถ้ามีตัวคูณนะโคตรสุดอะทุกคนจริงผมบอกให้ถ้ามีตัวคูณนะสุดติ่งเลย เอายังไงยังไงหูดอกนี้ได้มาเท่าไหร่เหี้ย งงเลย สามร้อยแปดหกบาทนะเพื่อนๆเออ วัดใจไหมทุกคน วัดใจซื้อซื้อฟรีสปินไหม ทุกคนซื้อฟรีสปินดีเปล่า อะไร bet bet ยี่เลย bet ยี่เลยเพื่อน พันห้าว่ะ จิ๊บจิ๊บว่ะ มาสองพัน อืมไหนวะ สามพันว่ะเพื่อนเอาปะ ฮะ โอ้ยสามพันเจ็ดเอาปะ bet ร้อยเจ็ดพันโอ้ยมา กู bet ห้าสิบอุ้ย bet หกสิบเท่าไหร่วะ เจ็ดสิบก็ได้ จะเอาวัดไปเลยอ่ะคือแบบทั้งหมดก็คือหมดอ่ะเออเข้าใจว่า bet หกสิบไป วัดไปเลยนะเพื่อนสี่พันห้าว่ะอุ้ย ยังไงดีวะ เพื่อน สี่พันห้าว่ะ เอานี้แล้วกัน bet ห้าสิบไป วัดดวงไปเลยเพื่อนๆวัดดวงไปเลยซื้อซื้อฟรีไปเลยวันเนี้ย เออ ซื้อฟรีรัวๆไปเลย ถ้าถ้าเสียวันนี้ก็คือไม่เสียดายนะเพื่อนถือว่าทำเพื่อคนดูนะเออ ผมก็ได้กำไรมาเยอะเลยแหละกับไอเชี่ยมาจองอะ มาจองอะผมผมปั่นมาจองทุกวันเลยนะแต่ผมบางทีผมไม่ได้เอามาลงให้ดูเลย เข้าใจว่าเพื่อนๆก็บางทีผมไม่มีเวลานะ เออก็ มันไม่มีเวลาจริงแหละบางทีผมก็เล่นไม่ถึงสิบนาทียี่สิบนาทีนะผมก็ไม่อยากอ่านให้ทุกคนดูนะทุกคนมันจะแบบว่าคือมันจะไวเกินไปเออ ไอ้ ให้ ให้ทุกคนเออ โอ้ no โอ้ นี่กดไปแค่กี่กี่ครั้งเองทุกคนสองหมื่นเก้าร้อยเฮีย ทุกคน โอ้ยเลิกดีเปล่าวะ โอ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย เกินไปปะ เกินไปปะ เกินไปหรือเปล่าวะเฮ้ย ฮัลโหล ไอ้เหี้ย งงเลย งงเลยจริงๆไอ้เหี้ยคุ้มทุกคนคุ้มมาก เออ สองสองสองหมื่นหนึ่งอ่ะทุกคนไอ้เหี้ยยังไงอ่ะ ไหนเบ็ดร้อยเท่าไหร่อ่ะเจ็ดพันห้าเอาปะ มา มา มากูเครื่องติดแล้วต้องซ้ำหน่อย เมื่อกี้เบ็ดห้าสิบใช่ไหมแตกสองหมื่นอันนี้ เบ็ดร้อยมันต้องแตกเท่าไหร่ ต้องแตกเท่าไหร่วันนี้ต้องแตกเท่าไหร่เออแตกขอแสนไปเลยแล้วกัน ขอแสนไปเลยแล้วกัน มา กูจะไม่เร่งกูจะไม่รีบหนึ่งร้อยบาทมาแล้วคูณสองเข้าไปแล้วเออสี่สิบบาทโอ้โหคูณสามเข้าไปแล้ว มาหน่อยอยู่วะ มา สวยคุณอุ้ยห้าร้อยยี่สิบได้อยู่นะได้อยู่นะเออมาดิ โอ้ยทุกคนเจ็บคอมากเลยช่วงเนี้ยเจ็ดร้อยห้าสิบเออมามาต่อดิเออคูณเจ็ดเข้าไปแล้วยังไงต่อแปดร้อยแปด โอ้โห ผมซื้อฟรีสปินเท่าไหร่อ่ะทุกคนสองดอกนี้สองพันว่ะ ผมซื้อฟรีสปินมาเท่าไหร่เจ็ดพันห้ามั้งโอ้ยเหลืออีกสี่พันว่ะเหลืออีกสี่พันว่ะเพื่อนขอหน่อยเถอะเอ้ยอย่าขาดทุนโอ้ยเค็มว่ะเฮ้ย bet ร้อยเค็มว่ะ ไอ้เหี้ย bet ร้อยเค็มว่ะเพื่อนอะไรอ่ะ bet ร้อยเค็มว่ะเฮ้ย bet ร้อยเค็มว่ะเฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหล bet ร้อยเค็มนะเว้ย ขาดทุนเท่าไหร่เนี่ย ขาดทุน สามพันสี่พันห้าพันหกพันเจ็ดพันขาดทุนสี่พันสองนะ เกินไปเป้าซ้ำไหมอ่ะ อุ้ยกด bet เฉย ซ้ำหรือเปล่าอ่ะ ขอคีย์ป่ะได้ป่ะทุกคน ขอคีย์นะ มา มา ขอคีย์มากูหัวร้อนแล้วมา มาดีมา กูตามเลยละกัน ตามเลยละกัน มาหน่อยดิโอ้ยมาหน่อยดิโอ้โหโหลโหลมาหน่อยดิ ไอ้เหี้ยขอซ้ำหน่อยเหอะไอ้เหี้ย ขอได้กำไรคืนก็พอไอ้เหี้ย โอ้โหเมื่อกี้ได้เท่าไหร่ ได้มาสามพันกว่าโอ้โหน้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหลเค็มจัดเลยเอ้ยตลาดนี้มีมีเกลือด้วยเหรอ ตลาดนี้มีเกลือขายด้วยเหรอโหลทำไมเค็มจังล่ะ ฮะ ตลาดนี้มีเกลือด้วยเหรอไหนไม่เห็นมีเลยมีแต่ผักอ่ะเออไอ้เหี้ยแล้วทำไมมันเค็มจังเลยไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย ฮัลโหลทุกคนดูดิมันทำเกินไปเปล่า โห ซ้ำปะ พอเหอะไอ้เหี้ย พอเหอะ มา กูขอกด bet สิบเองแล้วกันมา bet สามสิบมา ไอ้เหี้ยหัวร้อนว่ะ โอ้ย bet ห้าไปทุกคน bet ห้าสิบ bet ห้าสิบอยู่ไหนมาเหี้ยขอห้าสิบทีไป มา มามามาหรือว่ามาหรือเปล่าเฮ้อเฮ้อเฮ้อเออเหี้ยเอาหน่อยดิวะเอาหน่อยดิวะเออโหลเออมามาหรือเปล่ามาหรือเปล่ามือไอ้เหี้ย สวยสวยอ่ะสวยอ่ะอะไรอุ้ยดอกดีพันสองมาดิโอ้โหน่ามีตัวคูณนะ น่ามีตัวคูณนะโหล ดอกนี้ พันสามว่ะพันสามเป๊ะเลย เออนะ อยากให้เธอได้มาลองให้รู้ เงียบเงียบจังเลยอ่ะโหลเงียบจังเลยเอ้ยเฮ้ยเกินไปเป้าเกินไปเป้า เกินไปเป้าฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลยังไงเนี่ย มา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 วัดหน่อยวัดหน่อยมามาเป็นสองร้อยแล้วมา กูขอกระโดดเบ็ดเถอะวันนี้กระโดดเบ็ดโหดๆเลยวันนี้ มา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 อือหือ เอช่องแรกไอ้มันตัว เอ หรืออะไรทุกคน ไม่รู้ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยอ่านไม่ออก ภาษาเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ เอ แหละมั้ง สวย เออสิบมาต่อหนึ่งร้อยหกสิบมา โอ้ยมา มาหนึ่งพันแล้ว หนึ่งพันว่ะเบ็ดสี่ร้อยดีทุกคนจัดหนักหน่อยกำไรมาเยอะแล้วตอนนี้กำไรมาเยอะแล้ว มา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 ไอ้เฮียดูดว่ะ ขอ reset สักทีหนึ่งทุกคน ล้างหน้าไก่ไปก่อน ล้างหน้าไก่ไปหน่อยนะเพื่อนโอ้ยอะไรอะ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 เฮ้ยอะไรอะฮัลโหล เฮ้ยฮัลโหลยังไงอะ เงียบจังเลยอะเอ้ยอ๋อ โอ้โห โอ้โหมากูขึ้น bet แม่งเลย ไม่สนใจละมา bet อะไรดี bet ร้อย bet ทุกคน bet ร้อย bet ผมขอ มาดอกนี้โอ้ ตีกลับคืนตีกลับคืนเหมือนเดิมว่ะเพื่อนๆไอ้เหี้ยเลิกดีกว่านะ เลิกปะเลิกดีปะ เอ้ยเหี้ยทุกคนเออใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ก็ขอเขามาได้นะโอ้ ก็ ใครที่สนใจเข้ากลุ่มนะจำก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะเออวันนี้ผมก็ขอปั่นอีกเศษให้หมดแล้วกัน เฮีย ดีนะได้กลับคืนมาว่ะทุกคน ได้กลับคืนมาก็ถือว่าเฟี้ยวเลยนะ เมื่อกี้เกือบหมดนะเออ แต่ถ้าเกิดหมดไปก็ไม่เสียดายเท่าไหร่นะเพื่อนๆ ก็คือแบบว่า ทำเพื่อคนดูนะเออทุน เนี่ยสองหมื่นเป๊ะสองหมื่นเป๊ะอ่ะทุกคนยังไงหรอวันนี้ได้กำไรมาสองหมื่นนะเออก็เดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆก็ใครที่ชมคลิปผมจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนเออก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเพื่อนๆวันนี้ตลาดน้ำบวกเฉยเออ ก็มาทำตาม ตามคนผู้ติดตามนะผมก็สัญญาว่า ถ้าเกิดผู้ติดตามถึง หนึ่งพันเท่าไหร่หนึ่งพันนะผมก็จะทำใส่เบ็ดหนัก ใส่เบ็ดหนักแล้วก็ทุนหนักเออแล้วก็มาสอนการไล่เบ็ดด้วยนะเพื่อนๆเออเพราะผมมีสูตรอีกเยอะเออไม่อยากจะพูดเยอะนะทุกคนก็ใครที่สนใจเข้ากลุ่มบนไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะเออก่อนจะเข้าไปเล่นเกมเนี่ยเราก็เข้าไปในกลุ่มโบนัสไทม์ก่อนว่าเกมอะไรแตกกันบ้างนะเราก็เข้าไปดูกันก่อนว่าเกมอะไรแตกนะแล้วเราก็ไปเล่นกันเลยเออก็ขอลาตัวไปก่อนนะเออทุกคน bye bye นะ bye โอ้โอ้โอ้ แตกมาสองหมื่นนะเพื่อนๆกำไร กำไรเยอะเลยวันนี้ เออทุนทุนผมเอามาแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทบอกแล้วมันเป็นเลขมงคลนะเพื่อนๆเออก็ไปก่อนนะบ๊ายบายบุยบุยโอ้